Sansara ki hari sekha, itna hi phasana hai, ek dum dase hana hai, ek dum dame yana hai. อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์ จนมีผู้ดีไม่ใฝ่ฟอน เมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ เวลามีชีวิตวายวน ทำบุญเป็นกุศลให้คงมั่น ดับขันธ์เราจะไปไหนกัน ขึ้นสวรรค์หรือนรกให้เลือกเอา เกิดมาต้องตายใครจะค้ำฟ้า วัฏสังขาราอย่ามัวเมา บารมีนั้นมีไม่นานเน่า ถูกเผาแล้วได้อะไรไป อวดศักดิ์บารมีจึงหลงคิดทำชั่ว เมามัวลืมตนหลงอำนาจ ขาดคุณธรรมคำคอยเจือจุน กรรมจึงหนุนให้ต้องได้เป็นไป เกิดแก่ดับจิตเป็นนิมิตฝัน ใครจะสรรหาให้ได้ดังใจ เกิดทำไมต้องตายไม่จีรัง ถูกฝังแล้วไปที่ใดกัน หยุดพนมมือยึดถือพระธรรมมั่น เบียดเบียนกัน สวรรค์ไม่คอยท่า หลับตาลงฟังพุทธวาจา กิเลสหนาขอจงให้จางไป พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เดมูเนยา ปุเนนาเห ถูกเผาแล้วได้อะไรไป
เราสวดมนต์กันเสร็จแล้วนะเราไปไล่ผีกันนะสวดมนต์ไล่ผีนะครับไปพบกับเพลง ที่ผมร้องตอนเปิดรายการนะครับวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับที่นำเพลงนี้มาร้องแล้วก็ร้องทั้งต้นรายการและปิดรายการด้วยนะครับ ปอบผีฟ้า